ที่ลานกิจกรรมวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นางสาวสุภัตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีนบพระเล่นเพลง และงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีพระเทพวชิระเมธี เจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง พร้อมด้วยนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนราชการร่วมในกิจกรรม โดยจังหวัดกำแพงเพชรมีกำหนดการจัดงานประเพณีนบพระเล่นเพลง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชร พร้อมมีพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ณ บริเวณลานกิจกรรมวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง และในวันที่ หนึ่งถึงสอง มีนาคม มีการแสดงแสงสีเสียง เรื่องสัตถานครชุมเกริกก้องฟ้า ใต้ร่มพระบารมี ณ บริเวณวัดพระแก้วอุทยานประวัติศาสตร์เมืองกำแพงเพชร ด้านนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร กล่าวว่าในส่วนของอบจ.ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการจัดงานทั้งในด้านของการสนับสนุนงบประมาณ และเจ้าหน้าที่คอยให้บริการประชาชน โดยเฉพาะในด้านการให้บริการรถรางที่พร้อมจะรับส่งนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะเข้าไปเที่ยวภายในงานด้วย